ซูสตาที่มีรายได้สูงสุดในปีนี้ก็ทำเอาตะลึงกันไปเลยเมื่อผลปรากฏว่าอันดับหนึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นพระเอกฮอตมาแรกหนุ่มณเดชนี่เองที่คว้ารายได้จากงานโฆษณาและงานอื่นๆรวมกันแล้วสูงถึง70ล้านบาทรองลงมาอันดับ2ก็เป็นนางเอกผู้ขวัญสาวยายาที่โกยเงินไปถึง60ล้านบาทอันดับ3เป็นของสองนางเอกสาวพลอยและสาวอ้ําแม ได้เจอหนุ่มนเด็กกับสาวยา,ยา่าในพิธีบวงสวงละครรีเมคเรื่องทารณีนี่นี้ใครกรองเมาืชาว,วันนี้สองเศรษฐีไวยละอ่อนก็รีบออกตัวว่าสาธุ <c oughs> เออจริงๆไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับผมโอถ้าถ้าได้เยอะขนาดนั้นก็คงดีแล้วค่ะแต่ไม่ถึงจริงๆค่ะคือตั้งแต่ที่ได้ทํางานมารู้สึกว่า ไม่น่าจะถึงค่ะเออไม่ห่วงอะไรครับกลัวสัมภาระเข้าใจผิดครับผมทุกวันนี้เงินไม่ไม่มากขนาดนั้นเลยครับผมเป็นไปไม่ได้ครับผมว่าผมเพิ่งทํางานได้ไม่กี่ปีเองฮะแล้วประสบการณ์ก็ไม่ได้เยอะฝีมือก็ไม่ได้มากมายครับผมเรื่องรายได้ไม่หนักใจแต่กับละครเรื่องนี้ที่หลายคนคาดหวังว่าทั้งคู่จะเล่นได้น่ารักน่าหยิกไม่แพ้วอร์ชั่นหนุ่มแอนดรูวกับสาวปลอกปิยธิดาน่ะทั้งน่เดทและญาญ่าก็ยอมรับว่าก็ดันค่ะแต่หนว่มาเป็น การกดดันที่ดีค่ะ<ม>เพราะว่า<ม>ตอนนี้เราก็ต้องพยายามทําให้เต็มที่เลยค่ะคือ<ะ>ให้300%เลยค่ะ<ม>คือจะเต็มร้อยตลอดก็อยากจะทำให้ให้ให้เท่าเพียรจิวครับผม<ะ>แต่ก็แล้วแต่ดวงแล้วกันครั